สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีแต่ความสุขทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยายบุญกับรายการ ยายบุญมาพาพบสุข มาพบกับทุกท่านในความสุขตอนที่ห้า ร่างกายดีมีความสุขนะคะ ก่อนที่ก่อนที่จะพบกับร่างกายดีมีความสุข ก็เช่นเคยนะคะ ยายบุญจะพาไปพบกับผลไม้พื้นบ้านนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับ หมากดูกนะคะ นี่คือหมากดูก วันนี้ ยายจะพาดูหมากดูกสองชนิดนะคะ จริงๆแล้วหมากดูกมีหลายชนิด นี่คือ พันธุ์ใบเล็กนะคะ ใบเล็ก ต่อมา อย่างที่สองก็คือพันธุ์ใบใหญ่นะคะ พันธุ์ที่ใบใหญ่กว่านะคะ ใบอ่อนของหมากดูกทั้งสองชนิด รับประทานได้นะคะ เป็นผักกินกับลาบก้อย อาหารอีสานนะคะ นี่คือหมากดูกนะคะ หมากดูกจะมีรสหวาน มีรสหวาน ข้างในจะมีเมล็ดเยอะ มีเมล็ดเยอะ เปลือกแข็งคล้ายๆกับมะตูมนะคะ แต่ไม่มียาง ตอนนี้หมากดูกก็กำลังจะออกดอก เพื่อที่จะเป็นผลในปีต่อไปนะคะ นี่คือดอกของหมากดูกนะคะ หมากดูกมีชื่ออีกอย่างหนึ่งคือ ขันทองพยาบาทนะคะ เนื้อไม้นั้นรักษาพิษในกระดูก ประดง ลมพิษ และโรคผิวหนังทุกชนิด เช่นกลากเกลื้อน กามโรคคุดทราช รวมทั้งมะเร็งนะคะ เดี๋ยวพายายจะพาไปดูหมากดูกนะคะ ย้อนกลับมาที่ร่างกายดีมีสุขนะคะ การที่จะมีความสุขที่ยาวนานได้นั้น ร่างกายของเราต้องแข็งแรงไม่เจ็บป่วยนะคะ ตอนที่เรามีร่างกายแข็งแรง เราอาจจะไม่เห็นความสำคัญของร่างกาย ว่าการที่เราจะดำเนินชีวิตลุล่วงไปตามที่เราต้องการนั้น ก็เพราะเรามีร่างกายแข็งแรง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดเจ็บป่วยขึ้น ความสุขที่เราเคยมี จะพลิกกลับเป็นความทุกข์ทันทีนะคะ เราจะรู้สึกเสียดายวันเวลาที่ผ่านไป ที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ จริงๆแล้วการเจ็บป่วยนั้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดกับเด็ก กับคนหนุ่มสาวหรือกับคนแก่ ซึ่งเราก็เคยเห็น เมื่อเราไปโรงพยาบาลเราก็ได้เห็นเด็กเจ็บป่วย หนุ่มสาวเจ็บป่วย รวมทั้งคนแก่ แต่เราอาจจะไม่ได้ย้อนกลับมาที่ตัวเราว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะคะ ถือว่าเราประมาทไป ฉะนั้นแล้ว <coughs> เพื่อ ป้องกันความเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ในการที่เราจะเดินทางไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้นั้น เราจะต้องรู้จักจัดสรรเวลา ในการทำงาน ในการพักผ่อน ในการดูแลร่างกายของเรา ให้แข็งแรง เพื่อจะมีความสุขอย่าง ยาวนานนะคะ การที่เราจะมีความสุขที่ยั่งยืน เราต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ในในการที่เราจะมีความสุขที่มั่นคง เราต้องรู้จักทำหน้าที่ในครอบครัวในสังคม ในประเทศชาติและโลก และในการที่เราจะมีความสุขที่ยืนยาวได้นั้น เราต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ซึ่ง มีหลักปฏิบัติ หกอย่างเรียกว่าหกอนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือ การเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้อง นั่นก็คือ อาหารที่เป็นประโยชน์ นะคะ อาหารที่เป็นประโยชน์ จริงๆอาหารควรจะมีแต่เป็นประโยชน์ แต่ว่าถ้าเราเลือกรับประทานไม่ถูก ก็จะกลับเป็นโทษได้เช่นกันนะคะ เราควรเลือกอาหารที่สะอาดใหม่สดจากธรรมชาติ ปลอดสารเคมี และไม่มีสารก่อให้เกิดโรค เช่น อาหารดิบ อาหารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง ซึ่งมีสารแต่งกลิ่น แต่งสี แต่งรส ที่มีในปริมาณมากเกินไปนะคะ ในการรับประทานนั้น บางท่านก็จะ รับประทานผัก อันนี้ ถ้าเรารับประทานผัก ก็จะมีจุดที่ควรระวังก็คือ อาหารที่เราปรุงนั้น ใส่สารปรุงรส ใส่สารแต่งกลิ่น แต่งกลิ่น แต่งสี หรือไม่ นะคะ เพราะว่าบางทีกระบวนการในการผิดผลิต อาหาร ที่เป็นมังสวิรัตินั้น อาจจะมีผล เสียก็ได้นะคะ เพราะว่า อาหารที่ดี ต้องเป็นอาหารที่ไม่ผ่านการผลิตทางอุตสาหกรรมนะคะ ถึงจะมีประโยชน์ต่อเราอย่าง เต็มที่อย่างดีนะคะ แต่บางท่าน ที่ไม่ได้รับประทานประเภทผักเป็นหลัก จะรับประทานเนื้อ อันนี้ก็จะมีผลเสียมากกว่านะคะ เพราะว่าเนื้อ ทุกวันนี้จะเป็นเนื้อที่ เร่งให้เติบโต นะคะ อย่างเช่นหมูอย่างนี้ก็จะมีไขมันมาก เมื่อเรารับประทานมากก็จะทำให้ไขมันไปสะสมในร่างกายของเรา เกิดเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือด ในหัวใจ นะคะ หรือจะทำให้เป็นโรคอ้วนได้ อย่างนี้เราก็ควรระวังนะคะ คืออาหารควรจะกินอย่างพอเหมาะ ไม่ให้เกิดโทษนะคะ เราจะไม่ทำร้ายตัวเองด้วยอาหาร เราจะรับประทานอาหารให้ พอดี ให้พอเหมาะ ให้เกิดประโยชน์ต่อเรานะคะ อ๋อ อย่างที่สอง ก็คือออกกำลังกาย ถ้าเราทำงานโดยมีการเคลื่อนไหวร่างกายน้อย เราก็ควรจะจัดสรรเวลาเพื่อที่จะออกกำลังกายนะคะ อย่างน้อยวันละ สิบถึงสามสิบ นาที ให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของแต่ละคนนะคะ ไม่ควรหักโหมมากจนเกินไป จะทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ การออกกำลังกายช้าๆเบาๆ ผสมกับการหายลม การหายใจเข้าออกที่ถูกวิธี ก็จะช่วยให้เรามีสุขภาพแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันที่สมบูรณ์ได้นะคะ อที่สามก็คือ อยู่ในที่ที่อากาศบริสุทธิ์ อที่สามก็คืออากาศนะคะ เราต้องอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ หลีกเลี่ยงที่อับชื้น ฝุ่น ควัน สารเคมี สารระเหย ถ้าเรานอนในที่ที่อากาศไม่ดี หรือเราอยู่ในที่ที่อากาศไม่ดี ก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆได้ เช่น โรคทางเดินหายใจ ปวดศีรษะ แสบตาคันตา โรคผิวหนัง เป็นโรคหวัดบ่อย โรคภูมิแพ้ โรคเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อราอย่างนี้นะคะ อากาศที่จะบริสุทธิ์ก็คืออากาศที่มีอยู่ตามธรรมชาติ มีต้นไม้ มีร่มไม้นะคะ แต่ทุกวันนี้คนเราทำลายป่าไม้มากเหลือเกิน เพราะฉะนั้น เราจะทำอย่างไร เราจึงจะอยู่ในที่ที่อากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ อที่สี่ก็คืออารมณ์ดี มีจิตใจที่สงบสบายไม่เครียด ทุกๆคนที่เกิดมาย่อมรักตัวเองนะคะ คนที่รักตัวเองอย่างแท้จริง อยากจะให้คนอื่นปฏิบัติต่อเราอย่างไร เราก็ควรจะต้องปฏิบัติต่อคนอื่น อย่างที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่น พูดเพราะยิ้มแย้ม ขอโทษ ขอบคุณ ทักทาย สวัสดีไหว้ ให้อภัย แบ่งปันและช่วยเหลือ ถ้าเราได้ปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติได้ดังนี้ รอบๆตัวเรา เพื่อนของเราที่บ้านที่ทำงาน ในที่ต่างๆ ก็จะมีแต่มิตรไมตรีต่อกันนะคะ จะอบอวลไปด้วยความรัก ความเข้าใจกัน ก็จะทำให้เรามีอารมณ์ดี มีจิตใจที่สบายไม่เครียดได้นะคะ อที่ห้าก็คือ อุจจาระ ก็คือการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนั่นเอง ซึ่งจะต้องทำให้เป็นปกติสม่ำเสมอ ทำให้เศษอาหารเศษของเสียไม่ค้างค้างในร่างกายของเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละหนึ่งถึงสองลิตรนะคะ เพื่อเพื่อจะช่วยในระบบอาหารระบบขับถ่าย สะดวกยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ และน้ำยังช่วยชะล้างของเสียออกจากร่างกายในรูปแบบอื่นๆได้อย่างเช่นเหงื่อนี้นะคะ จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น อที่หกก็คือเอกเขนก นั่นก็คือหลับให้สนิทและเพียงพอวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ถ้าเรานอนหลับไม่เพียงพอ สมองของเราก็จะทำงานช้า ร่างกายจะอ่อนแอ อารมณ์แปรปรวน สายตาไม่ดีความจำจะแย่ลง สิวจะขึ้น น้ำหนักก็จะขึ้นด้วยนะคะ การที่เราหลับไม่เพียงพอ อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานมาก เราคิดมาก เรากลุ้มใจ การที่เราคิดมาก เรากลุ้ม ก็ใช่ว่าจะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้นะคะ บางทีความวุ่นวาย ความคิดที่สับสนวุ่นวาย อาจจะทำให้เรามองไม่เห็นแนวทางวิธีการที่จะแก้ปัญหา แต่ถ้าเราลองพัก พักผ่อนจิต โดยการดูลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ไม่นาน เรานิ่ง เราอาจจะได้แนวคิดในการที่จะแก้ปัญหานั้นๆได้นะคะ ก็ลองปฏิบัติดูนะคะสำหรับ ห้า อ ที่จะช่วยให้เรามีร่างกาย ก็ประกอบด้วย อาหาร ออกกำลังกาย อากาศดี อารมณ์ดี อุจจาระ และเอกเขนกนะคะ อย่าลืมนะคะ ชีวิตของเราจะมีความสุขอย่างยาวนานได้ เราจะต้องตระหนักรู้และดูแลร่างกาย ตราบนานเท่านาน ถ้าเรารักร่างกาย ร่างกายก็จะรักเรานะคะ จงดำเนินชีวิตไปในทุกวัน บนร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขที่ยาวนานตราบที่เรามีลมหายใจนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขในทุกๆวัน เจอกันใหม่ในความสุขตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ